สวัสดีค่ะนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการนะคะเข้าออเดอร์เนาะ ลุงจะมีสัญญาณอยู่นะคะจะคือมีสัญลักษณ์นะคะให้เข้าซื้อเพื่อช่วยนะคะในการเข้าออเดอร์ลดปัญหาต่างๆ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ทำการ Hedging แสดงว่าเราเข้าถูกทาง เมื่อใดที่เราเข้าผิดทางเราจำเป็นที่จะต้อง Hedging นะคะ แต่ลุงมีตัวช่วยที่ทำให้คุณเข้าถูกทางนะคะ อ่ะคุณตีแนวรับแนวต้านเป็นเนาะอย่างที่เราเคยคุยกันอันนี้แนวต้านนะคะนี่แนวต้านนี่แนวรับนะคะ พอมันผ่านมาแบบนี้เราก็เห็นนี่ไงคะว่านะคะสัญญาณ buy นะคะเกิดขึ้นบริเวณแนวรับแล้วก็ buy นะคะอ่ะถ้าสัญญาณ buy เกิดขึ้นนะคะไม่ตรงแนวต้านแบบเนี้ย เราก็ขอโทษนะคะถ้าสัญญาณ sell เกิดขึ้นไม่ตรงบริเวณแนวต้านแบบนี้เราจะไม่ sell นะคะ เราจะ sell เฉพาะสัญญาณ sell ที่มันเกิดขึ้นบนบริเวณแนวต้านแบบนี้อ่ะนะคะมันจะช่วยให้เราลดความเสี่ยงในการเข้าออเดอร์ถ้าคุณ sell จากตรงนี้ลงมา ใช่ไหมคะคุณเปิดออเดอร์ sell จากข้างบนลงมาแบบนี้ คุณก็ได้กำไรไปเลยนะคะคุณไม่ต้องทำการ Hedging นะคะมันจะลด นะคะภาระนะคะมันจะลดวิธีการแก้ปัญหา Hedging จะทำเฉพาะ กรณีที่เราเข้าผิดทางเท่านั้นในกรณีที่เราเข้าถูกทางไม่ต้อง Hedging นะคะ อ่ะนะคะส่วน order buy ล่ะ order buy ก็อยู่บริเวณแนวรับอะค่ะนะคะถ้าตรงนี้ให้สั่งให้ sell ใช่ไหมคะคุณไม่ต้อง sell นะนะคะคุณก็เปิด order buy ไปนะคะ แต่ในบางครั้งที่สัญญาณมันออกผิดหรือถ้าคุณ error นะคะคุณเปิด order buy ที่ตรงนี้นะคะจริงๆเขาให้ sell เนาะแต่คุณเปิด buy คุณก็ทำการ Hedging เหมือนที่เราได้เรียนมานั่นเองนะคะไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรยากเนาะถ้าเราเข้าใจนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอนะคะในการเรียนการสอนให้เข้าใจเนาะ นะคะอันนี้เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะคะจุดเข้าซื้อที่ดีนะคะจะอยู่บริเวณแนวรับ จุดขายที่ดีจะอยู่บริเวณแนวต้านถ้าจะเปิด sell ต้องเปิดบริเวณแนวต้าน ถ้าจะเปิด buy ต้องเปิดบริเวณแนวรับและมีสัญญาณสัญญาณที่ลุงส่งให้นะคะ โอเคนะขอบคุณมากนะคะ